หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนช่องและแฟนเพจดูบอลกับแนททุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับกับคลิปประจำวันเหมือนเช่นเคยนะครับ เวลานี้กระแสของบรูโน่เฟอร์นานเดสยังฮอตไม่หยุดนะครับ กระทั่งตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดดับเบิลแชมป์ฤดูกาล 2007 ถึง 2008 อย่างโอเวนฮาร์กรีฟก็ยังออกมาชื่นชมนะครับว่าบรูโน่เฟอร์นานเดสนั้นยกระดับการเล่นของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ด อองโตนี่ มาซิยาลนะครับ หรือแม้กระทั่งเนมันยา มาติชครับโดยฮาร์กรีฟมองว่าเฟร็ดนั้นสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นมากนะครับเมื่อมีบรูโน่เพราะว่าเขาไม่ต้องเก็บบอลไว้กับตัวนานนะครับเมื่อแย่งจากคู่แข่งมาได้ก็สามารถจ่ายบอลไปถึงบรูโน่เพื่อสร้างโอกาสหน้าประตูคู่แข่งได้เลยครับเช่นเดียวกับเนมันยามาติชนะครับเมื่อตัดบอลได้หน้าแผงกองหลังบางครั้งเขาอาจจะสามารถใช้การวางบอลยาวให้กับบรูโน่ได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับมาซิยาลครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับกับการประสานงานนำไปสู่ฟรีคิกสำคัญในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-0เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งฮาร์กรีฟเนี่ยมองว่านั่นคือจังหวะที่ซ้อมกันในสนามซ้อมมาอย่างยาวนานและต้องเป็นนักเตะที่เซนส์บอลทันกันเท่านั้นแหละครับถึงจะทำเช่นนั้นได้นะครับสัญชาตญาณของบรูโน่และมาซิยาลเชื่อมต่อกันนะครับและเนื่องจากพวกเขาสนิทกันนอกสนามด้วยครับก็ทำให้การประสานงานของทั้งคู่นั้นเกิดขึ้นไม่ยากเลยครับนอกจากนี้นะครับอดีตดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกนะครับยังปิดท้ายด้วยนะครับว่าเขาคิดว่าเขาจะไม่เจอกับพอล สโคลส์อีกแล้วล่ะครับจนกระทั่งเขาได้เห็นบรูโน่ลงสนามจริงๆเนี่ยการมาของบรูโน่เนี่ยเหมือนกับสโคลส์เลยครับมันเป็นการยกระดับผู้เล่นรายอื่นให้ดีขึ้นไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนคนอื่นๆเนี่ยสนุกกับการเล่นฟุตบอลและก็ทำให้ผลงานผลการแข่งขันของทีมเนี่ยดูดีขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาเลยครับขณะที่พอลเมอร์สันครับกูรูแห่ง Sky Sports ก็เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสจะจบด้วยอันดับที่เหนือกว่าเชลซีในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดหลังจากลงเตะไป 29 เกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแต้มตามหลังเชลซีอยู่ 3 คะแนนเมอร์สันบอกว่าโจทย์สำคัญที่ยูไนเต็ดไม่เคยทำได้ในช่วงครึ่งซีซั่นแรกคือการเจาะทีมตั้งรับลึกครับแต่เวลานี้ปีศาจแดงสามารถทำแบบนั้นได้แล้วนะครับด้วยความขยันของเฟร็ดและจุดเปลี่ยนสำคัญคือบรูโน่เมอร์สันนั้นเชื่อว่าเชลซีต้องเล่นด้วยมาตรฐานที่สูงมากจนจบฤดูกาลครับถ้าหวังจะจบในตำแหน่งที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ว่าดาร์เรน เฟล็ตเชอร์มองไกลกว่าการติด 1 ใน 4 นะครับเขาให้สัมภาษณ์กับ beIN Sports และมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ในอนาคตครับถ้าเป๊ป กวาร์ดิโอลาและก็เยอร์เกน คล็อปเนี่ยอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูล ซึ่งหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นในอีก 3-4 ปีข้างหน้านะครับ เขาจะสามารถพูดได้เต็มปากครับว่าปีศาจแดงอดีตทีมของเขาเนี่ยแหละครับ จะขึ้นไปลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอีกครั้งหนึ่งอย่างเต็มตัวครับ ปิดท้ายที่การอัปเดตสภาพความพร้อมของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดนะครับ โอเลกุนนาโซชายืนยันครับว่ามาซิยาลจะได้พักในเกมกับ LASK Linz ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ หลังจากหน้าแข้งเนี่ยไปชนกับเสาประตูจนเป็นแผลทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับปอลป็อกบาเนี่ยโอเล่กุนนาโซชาก็เชื่อนะครับว่าเขาจะสามารถกลับมาซ้อมได้ภายในสัปดาห์หน้า ซึ่งโซชาหวังว่าอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังรอบรูโน่เฟอร์นานเดสเล่นร่วมกับปอลป็อกบาและอยากจะให้บรูโน่กับป็อกบาสร้างสรรค์เกมร่วมกันเนี่ยรออีกอึดใจเดียวเท่านั้นเองนะครับ แฟนช่องและแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรกับโอกาสลุ้นติดท็อปโฟร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นด้วยกับโอเวนฮาร์กรีฟไหมครับ และโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในอนาคตเห็นด้วยกับเฟลเชอร์ไหมครับ และรู้สึกอย่างไรที่ป็อกบากำลังจะกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งและเล่นร่วมกับบรูโน่ยังไงลองส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ผมดูบอลกับแนทขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ช่วงท้ายผมฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะครับกับ @nat99vip อย่าลืมตัวแอดด้านหน้านะครับ และ Subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้าง เพื่อรับชมคลิปจากทางช่อง และได้รับการแจ้งเตือน ใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์หากชอบคลิปของเราขอบคุณครับ หากท่านมีปีศาจแดงอยู่ในใจ ท่านคือครอบครัวของเรา ดูบอลกับแนทบ้านของกองทัพปีศาจแดง